นี้เข็ม 5 มีคำแนะนำอย่างไร คงย้ำอีกทีนะครับว่าฉีดเข็ม 2 ห่างกัน 3 เดือนขึ้นไปนะฉีดเข็ม 3 ได้ เข็ม 3 ถ้าเป็นกลุ่ม 608 หรือผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังเนี่ย3 เดือนจากเข็ม 3 ฉีดเข็ม 4 ได้ แต่คนทั่วไปเนี่ยเข็ม 3 แล้ว 4 เดือนฉีดเข็ม 4 ได้ ส่วนเข็ม 5 ยังไม่มีคำแนะนำออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ เนื่องจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็มีประชาชนหลายคนได้รับฉีดวัคซีนเข็ม 5 แล้วถามว่ากลุ่มไหน ควรได้รับฉีดเข็ม 5 บ้าง อันนี้ขึ้นกับเป็นแต่ละบุคคลไป ก็ให้แพทย์พิจารณาตามความเหมาะสม อย่างเช่น บางคนจำเป็นจะต้องไปบางประเทศที่เขาบังคับการฉีดวัคซีนเป็นรายชนิด ประการที่ 2 คือบางคนฉีดไป 4 เข็มแล้ว ก็ปรากฏว่าไปตรวจภูมิคุ้มกันไม่ค่อยขึ้นนะครับ รวมทั้งมีโรคประจำตัวบางอย่าง ที่เวลาเจ็บป่วยแล้วอาจจะรุนแรงมากขึ้น อย่างนี้แพทย์ก็สามารถพิจารณาฉีดวัคซีนเข็มที่ 5 ให้ได้นะครับ อันนี้โดยหลักใหญ่ก็จะคือจะใช้เหตุผลแต่ละบุคคลแต่ละส่วนตัว แล้วก็แพทย์ใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจฉีดวัคซีนครับผม